ยาเขาแข็งแรง
โอ้โทษโทษโทษที่
ยิ่งผ่านไปผ่านไปยิ่งสมบูรณ์ขึ้นนะ
ค่ะ
ว่ายิ่งผ่านไปแต่ละวัน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้ โอ้ได้มันไม่มีปัญหา
ช่วยยันหน่อยไหม
อยากให้ลุงทำเป็นเสื้อสกรีนนะครับ เสื้อเหมือนคล้าย
เสื้อผมใส่เลยนะสวยนะเสื้อแขนยาวอะ
ครับผม
ที่ทำมาใหม่อะ
โอ้คุณลุงจะเอามาแจกใช่ไหมครับ
มีเห็นป้าแตนว่ามี
ว่าเสื้อมา
ซื้อ
FC
ซื้อให้ลุงอีกนะ
ครับผม
50ไอ้30ตัว
โอ้
ไม่ใช่ของ
มีชื่ออะไรบ้างนะไม่รู้นะ
ตัว
ใครที่ไม่ได้
มีของยายสั่ง
เอาเอาสีเอาสีคือกันเลยคุณลุงเด้อ
เป็นสีขาวครับเสื้อแขนยาวที่ค่อยใส่เห็นบ่
โอ้ครับผม
ที่ค่อยใส่ไปไอ้นั่นน่ะเป็นคอปก
โอ้ดีเลยโอ้ได้การเลย
ไซส์ M ได้ที่ค่อยใส่อ่ะพอดีเป๊ะเลยไซส์ M ไซส์ M เหมือนไซส์ L มันจะเป็นไซส์ใหญ่เหมือนไซส์ฝรั่ง ถ้าสั่งน่ะ ถ้าสั่ง L เป็น XL นะ ตัวเนี้ย
2XL ไม่มีใช่ไหม
ถ้าสั่ง XL ได้ 1 X ก็ได้ 2XL นะ
ไอ้ตัวน้อยๆอย่างเรา
เพราะว่าเพราะว่า
XL ก็จะว่า XL ปุ๊บมันจะเป็นตัวใหญ่เลย
โอเคไซส์ฝรั่งไซส์ฝรั่ง
ครับ
แสดงว่าเป็นไซส์
มันเป็นไซส์ฝรั่งครับ
ผมสงสัย
ถ้าอย่างเสือนี่ก็สั่งไซส์ M
อ๋อครับ
ก็จะพอดีตัว
อย่างถ้าเป็นนอกยังเป็นเด็กนี่น่าจะ
เออวันนี้
เป็นเอสเนาะ
วันนี้ว่ามีเสื้อมาให้ยายยายยังไม่ได้ไปเอาอยู่
ไซส์ M แหละน่าจะโอเคอยู่เพราะแกก็ตัวใหญ่นี่พุงใหญ่ด้วย
โอ้ผมมีกล้ามนี่คุณลุงเอ้ยไม่ใช่ธรรมดา
อย่าง
สงสัย
สมอนก็ไซส์ S
เสื้อที่สั่ง10ตัวเอดมินได้มาให้หรือเปล่าไม่รู้ ได้ยินว่า สั่ง
จะตกใจเลยค่อยตกใจได้
ไม่มีแล้วแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนยายยังไม่ได้ไปเอา
กันว่าเขาเอามาไหม
ได้ยินว่าเขามาอยู่ใช่ไหมคะ
เก้าอี้ก็ได้นะคุณลุงนะ
แล้วอยู่โคกล่างไหมเสื้อแบบไหนเสื้ออย่างนี้ป่ะ
เป็นเสื้อองค์ปู่10ตัวนะคะ
เสื้ออย่างนี้ใช่ไหม
สั้นแขนยาว
ใช่ค่ะ
เสื้อตัวใหม่จะเป็นเสื้อคอปกนะตัวใหม่ที่เขา
ตัวใหม่สั่ง2ตัว ตัวแบบนี้สั่ง10ตัวสีขาว
โอเคไม่ได้สูงมากเพราะเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าที่สั่งจากกรุงเทพ
เออเดี๋ยวไปเอา
ผมดูแล้วเนื้อผ้านะผมลองใส่โอเคเนี่ยเนื้อผ้า
ใส่แล้วสบายเหรอ
ใส่แล้วอุ่นวันนี้ว่าจะให้นุเอามาเยอะมันลืมมาป้าฮันนี่ไม่มาเลยใช่ไหมป้าฮันนี่ไปแล้วใช่ไหม
แม่เขาป่วยไหม
ไปแล้วไปเลยป่ะ
เขาไม่ได้ไปเลยเขาไปบ้านที่อยู่ไหนไม่ใช่จังหวัดเลย
สีนี่
ฮะ
อยู่พลนาแก้วครับ
นี่ไม่ใช่
ใกล้ๆนี่ละ
เห็นแกไลฟ์สดนึ่งข้าวอยู่ เข้าไปดู
เราก็มาดอก
ไปเลยเขาไม่ได้ไปเลย
จะไปทำอะไรไปเกี่ยวข้าวบ่
แม่ป่วย
แม่ไม่สบาย
แม่ไม่สบายป่ะ
ค่ะ
แล้วพี่ละวันกลับวันไหนครับ
อ้าวอะไรนะ
กลับวันไหน
อ้าวตายเลยเราจะขับรถไปส่งไม่ใช่เลย
เจ้าก็ตอบไปชาติหน้าเจ้าก็ตอบ จะถามอีกไง
ได้ดี
เข้าทางเลยเนาะ
จะไปส่งเขาหรือไงถามอ่ะ
เออไปส่งกันนะเราเคยไป
อ๋อเหรออ๋อ
เคยไปได้เนาะเราเคยไปในพิษณุโลก
จำทางได้ใช่ไหม
ตอนนั้นจะไปใครใส่นอกไปกับ
มีผมกับน้องอีกคนนึงแล้วก็ทางเอื้อยพนิละ แล้วก็
รุ่นนึงบ่าวต่อยกับเพียนี่
ครับมาต่อยกับพี่อันนี้
ตอนที่ เสียนะบอก
ครับผม
สวัสดีครับคุณตุ๊ก
ก็ไปส่งอีเบะเพื่อน
ป้าบุญถินไม่เห็นมาแล้วป้าบุญถิน
มากะจะกี้ก็อยู่นี่
ไปแล้วเมื่อกี้นี้ค่ะ
กลับไปแล้ว
ก็ไปกินข้าว
ยังไม่พอเนอะเมื่อกี้บอกว่าครบ8แล้วนี่
ครบแล้วครับ
อันนี้
รอส่งลุง
ยังเหลือ3ตัวนะคุณลุง
รอส่งลุงครับ
อ๋อเขาบอกว่า
เหลือ3ตัว
แกจะเอา3ตัวค่ะ
เมื่อกี้8 นาทีแล้ว3ตัว
เริ่มงานกี่โมง
ผมขอซักผ้าก่อนครับเดี๋ยวลงมาครับ เรือบันไดอีก2ข้าง
พี่ลุงสะดวก
มาแต่เช้าอยู่แล้ว ไม่เกิน8 โมงมาแล้ว เพราะว่าเป็นวันหยุด
คุณลุงควรพักผ่อนนะครับสักประมาณสัก10 โมงก็ได้ครับ แต่งั้นก็เที่ยงก็ได้คุณลุงเป็นวันพักผ่อน
มันจิบแล้วบันไดมันต้องแล้วได้
ก็อันนี้ก็ทางนี้ดำเนินการเองครับผม
นะดำเนินการเอง
ไปใครไปมันนะ คุณลุงไม่มาก็ไป
มีเลย
ลุงไม่มาก็ไปไปไปมัน
วันหยุดคุณลุงก็ควรพักผ่อนครับดูแลสุขภาพครับเป็นห่วงครับ
ก็ตอนนี้ก็ยุดซูมือซะ
พักผ่อนผมไม่ได้
ครับ
เจ้าอยู่นี่เนาะ
ว้าย
เป็นยาวเนาะพอไม่ต้องมาเนาะ
ครับผมครับผมดีแล้ว
เอาสั้นบ่
ครับนั่งสมาธิ
บ่ต้องมาเลยข่อยน่ะบ่มา
นั่งสวดมนต์สมาธิอยู่บ้านเฉยเลยครับ
ท่านไม่ฟังลุงพูดอ่ะ
ฟังอยู่คุณลุงบอกว่า
ไม่เลยใช่ไหม
ก็สุดแท้แต่เพราะว่าตอนนี้เรายึดพื้นที่ไปหมดแล้ว เรายึดไปหมดแล้วพื้นที่เนี่ย
ไม่ใช่บอกว่าเราล้อมไม่หมดแล้วนะ
เรากันพื้นที่ไว้แล้วตั้งแต่เราจะเข้ามานู่น
สปอร์เนาะหายไปลายมือเนาะ
วันนี้เราเพิ่งสวดมนต์เสร็จนะคุณลุง เราก็แผ่เมตตาไปแล้วนะครับ
โอ้ สวด ถ้าสวดเมตตาหลวงอ่ะเราต้องสวดเร็วหน่อย
ครับผม
ปกติจะไม่สวดเร็วขนาดนี้หรอก แต่เนื่องเวลาเราเนี่ย จริงบทสวดอ่ะ บทสวดพระคาถาต่างๆเนี่ย จะสวดเร็วหรือช้า หรือสวดมากสวดน้อยมันอยู่ที่คนสวด
ครับผม
คนสวดถ้าตั้งจิตแน่วแน่น่ะรอบเดียวก็สำลิดผล ไม่จำเป็นต้องสวด108ไม่จำเป็นต้องสวด ข้ามคืนข้ามวันอะไรเขาว่าไปนั่นแหละ อันนี้จำเข้ามาเด้อความคิดค่อย อยู่ในใจค่อยสวดยังไงก็ได้ สวดช้าสวดเร็วก็เราก็สวดกัน
มีคนแอบดูเราเนี่ยเนาะลุง ในเนี้ยต้องมีคนแอบดูเราเนาะ
เขาให้เขาแอบดูเถอะ
ใครแอบดูเรา
ทุกช่องเนี่ยมีคนแอบดูเราเนี่ย
ลุงจะไปลงครัวก่อนรีบไปบ้านเลย
ก็จะกลับเลยครับ
ลุงไม่กินข้าวบอกคะ ลุงไม่กินข้าวบอก
ที่เจ้าเฮ็ดยังกินอ่ะ
โอ้คุณลุงกลับดึกๆก็ได้ เพราะว่าจะได้พักผ่อนมื้ออื่น
พี่บอกว่าอยากให้คอยพักผ่อนอยู่ไม่ให้กลับ
มื้ออื่นสักบ่าย 3คุณลุงจึงมา
ผ่อนเดี๋ยวก็ให้กลับดึก สรุปแล้วจะให้เอายังไงเนี่ย
โอ้ก็สุดแท้แต่นะครับผมก็เป็นห่วงเป็นใยคุณลุงแหละเอาที่คุณลุงสะดวกครับ
พื้นที่ไปหมดแล้ว
ยึดไว้เรียบร้อยครับผมอย่าเข้ามายามวิกาลไม่เด็ดขาดนะนิกกี้ไล่นะโอ้จานเจ้าคือมางามแท้มือนี่พี่น้อง
โอ้จันเจ้าเลย
ครับคุณ
เต็มดวง
เต็มตวงมันบังศาลานะคุณลุง
งามเลยนะคุณลุง
ตอนโผล่ขึ้นมาตรง
ถ่ายแม่ไปถ่ายพระจันทร์แม่
โอ้ถ่ายแล้ว
ถ่ายดูร้ายถ่ายข่อยสุดเจ้าบ่เบื่อบ่ถ่ายข่อย
โอ้ยโอ้ยขอบคุณหลายๆที่นั่งครับ
โอ้ย
เพราะว่าคงอีกนานนะน่าจะประมาณสัก30 นาทีนี่ได้อยู่ประมาณสัก4-5คลิปนะขออนุญาตเกี่ยวคุณลุงนะครับวันนี้ครับโอ้ย
หายดีแล้ว
ใครเนี่ยโอ้ยหันหน้ามาทางมืด
ไอ้
ลุงหันหน้าไปทางมืดเพิ่นว่า
อ้อมซ่าน่ะ
โอ้ครับผมมีครับมีคุณผู้หญิงมันรถอยู่ครับ
วันวันก็ได้ไม่รู้ทุกวันวัน
เมื่อเช้าพ่อเปาช่วยรถเนาะ
ก็ว่าจะพากันตัดที่ดอกเพิ่นแห้งเพิ่นอันนั้นออกนะเพื่อให้เพิ่นได้แตกกิ่ง
ตัดปุ๊บก็ให้มันแตกอะ
ครับผม
ตัดเพื่อเลี้ยงยอดมัน
ตัดแล้วก็เก็บไว้เอาไว้
แต่ดอกมันจะเล็กลงแค่นั้นเอง
ครับผม
แต่มันออก ก็เจ้าเอามาก่อนวันที่9เนาะแต่ที่จะเอามาสัก
โอ้ย
25 26ไปแล้วนะสัก2 อาทิตย์
พุ่นมาจากแนวไหนแล้วเกิดว่ามันอันนั้นอันนี้เขาใช้อันนั้นคนลุง
จองเอาไว้เพราะว่าถ้ามันออกดอกหลายชุด
แบตหมด
ไม่มีดอก
เราก็เอามา
หมดตั้งแต่สวดมนต์อยู่
ถ่ายรถคันนี้ก็ได้
ใช้ power bank หนูตั้งแต่ตอนแรกๆไง
ถ่าย
แบตหมด
แสดงว่าไปชาร์จได้หน่อยเดียว
ป้ายทะเบียนอยู่ไหนไม่มี
รถผู้ใดคือโซ่หักแท้นี่ รถไผ
รถไปเฟื่อง
เครื่อง
พี่เฟื่องเตรียมแล้ว
เอารถยังโซ่หักแท้
พี่เฟื่องเตรียมจะกลับแล้วนี่
คือว่าถอยออกเนี่ย
ถอยไม่ต้องถอยเอาไว้
เราได้ไหว้พระสวดมนต์แบบนี้ก็ทำให้เราใจเรามีความสุขแล้วเนาะสุขทั้งผู้ให้สบายใจทั้งผู้รับนะ
มันยิ่งขึ้น
ครับผม
การพอเราได้สวดมนต์นะคนอื่นจะว่าอะไรมาแล้วก็เฉย
ก็เนี่ยลุงครับผมให้ลุงนอนสักตี 3